ในค่ำคืนอันมืดมิดกองกำลังสหรัฐได้แทรกซึมเข้ามาและนำตัวนิโคลัสมาดูโรออกไป ปฏิบัติการนี้จบลงภายในเวลาไม่ถึงสามชั่วโมงคำถามที่น่าสนใจก็คือพวกเขาทำแบบนั้นได้อย่างไรการดับไฟทั้งเมืองการทำให้กองทัพทั้งกองทัพตาบอดและการเจาะเข้าไปในพื้นที่ไข่แดงของศัตรูมันไม่ได้เกิดจากกระสุนปืนหรือระเบิดลูกใหญ่แต่มันเกิดจากโค้ดและสัญญาณไฟฟ้าที่มองไม่เห็น บันทึกละเอียดยิบ Operation Absolute Resolve เรื่องจริงปฏิบัติการจริงอย่างกับหนังฮอลลีวูด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ปฏิบัติการ Absolute Resolve ของอเมริกาที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา เหตุการณ์ในวันนั้นท่านผู้ชมครับไม่มีพระเอกเดี่ยวทุกส่วนปฏิบัติการด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับด้วยความแม่นยำของทุกหน่วยปฏิบัติการซึ่งผ่านการเตรียมงานการซักซ้อมมาเป็นปีเหมือนกันท่านผู้ชมครับลองจินตนาการ ตามผมมานะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่มี เอฟ สามสิบห้า เป็นพระเอกไม่มีเครื่องบิน เอฟ สิบแปด อี เอ Grosvenor นะครับเป็นพระเอกนะครับรวมถึงหน่วยปฏิบัติการ Delta Force ที่หนึ่งร้อยหกสิบก็ไม่ใช่พระเอกเดี่ยวๆเหมือนกัน ปฏิบัติการครั้งนั้นมันเกิดขึ้นดูเหมือนเป็นเรื่องที่เลยจินตนาการที่เราจะคาดคิดได้นะครับว่าปฏิบัติการครั้งนี้มันเกิดจากการเตรียมการครั้งยิ่งใหญ่ของหน่วยบัญชาการหน่วยการรบของอเมริกาลองจินตนาการตามผมมาท่านผู้ชมครับผมจะเล่าวันนี้จะเล่ารายละเอียดเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในค่ำคืนวันนั้นค่ำคืนวันที่สามมกราคมในกรุงกาลากัสนี่แหละครับเมืองหลวงของประเทศเวเนซุเอลาประมาณตีหนึ่งของเช้าวันใหม่วันที่สามบรรยากาศเงียบสงัดในขณะที่ทหารเวเนซุเอลากำลังเฝ้าระวังอยู่ในฐานทัพพอร์ตนะครับทิยูน่านะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของเวเนซุเอลาและก็เป็นที่พำนักที่สุดท้ายของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรในค่ำคืนนั้น ทันใดนั้นเองท่านผู้ชมครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นไม่ใช่เสียงระเบิดไม่ใช่เสียงเครื่องบินรบที่บินโฉบเฉี่ยวและไม่ใช่เสียงปืนจากการปะทะกันแต่มันคือความเงียบสงัดของความมืดท่านผู้ชมไฟทุกดวงในตอนใต้ของกรุงคารากัสดับวูบลงพร้อมกันระบบสื่อสารทั้งหมดกลายเป็นอัมพาตเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินที่เคยหมุนกวาดหาน่านฟ้าจู่ๆก็บอดสนิทท่านผู้ชมในความมืดมิดนั้นเองกองกำลังปฏิบัติการสหรัฐเดลต้าฟอร์สได้แทรกซึมเข้ามาและนำตัวนิโคลัสมาดูโร ออกไปปฏิบัติการนี้จบลงด้วยอย่างรวดเร็วภายในไม่ถึงสามชั่วโมงคำถามที่น่าสนใจก็คือพวกเขาทำแบบนั้นได้อย่างไรท่านผู้ชมครับการดับไฟทั้งเมืองการทำให้กองทัพทั้งกองทัพตามืดบอดนี่แหละครับการเจาะเข้าไปในพื้นที่ที่ไข่แดงของศัตรูมันไม่ได้เกิดขึ้นจากกระสุนปืนใหญ่หรือว่าลูกระเบิดลูกใหญ่ๆแต่มันเกิดจากโค้ดและรหัสสัญญาณไฟฟ้าที่มองไม่เห็นเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของสงครามยุคใหม่กันสักนิดท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เราจะพูดถึงนี่แหละครับมันย้อนกลับไปในปี สองพันสิบ โลกได้รู้จักอาวุธชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Stuxnet มันไม่ใช่อาวุธที่มีรูปร่างจับต้องได้ท่านผู้ชมครับแต่มันคือมัลแวร์คอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยความร่วมมือของสหรัฐและก็อิสราเอลนะครับเป้าหมายของมันก็คือโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งก็คือโรงงานเหวี่ยงหนีศูนย์ของเครื่องปฏิกรณ์ความน่ากลัวของ Stuxnet มันไม่ใช่แค่การเจาะระบบเพื่อขโมยข้อมูลและโจมตีระบบควบคุมเท่านั้นแต่มันคือการสั่งให้เครื่องจักรทางกายภาพนี่แหละครับทำงานผิดพลาดมันสั่งให้เครื่องหมุนเครื่องหมุนเหวี่ยงนิวเคลียร์นี่แหละครับหมุนเร็วเกินพิกัดจนเครื่องพังเสียหาย แต่สิ่งที่มันฉลาดที่สุดก็คือระหว่างที่เครื่องจักรกำลังพินาศนี่แหละครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของวิศวกรที่ควบคุมเครื่องกับโชว์ค่าสถานะว่าทุกอย่างทำงานปกตินั่นคือเหตุการณ์ที่เมื่อกว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมาและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โลกนี่แหละครับตระหนักว่าสงครามไซเบอร์สามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพได้จริงและมันได้กลายเป็นต้นแบบของปฏิบัติการในเวเนซุเอลาที่เรากำลังจะพูดถึง กลับมาที่เหตุการณ์ที่กรุงการากัสครับท่านผู้ชมครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกแถลงการณ์หลังเหตุการณ์สิ้นสิ้นสุดลงโดยมีประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเขากล่าวว่าไฟในการากัสส่วนใหญ่ถูกดับลงเพราะความเชี่ยวชาญบางอย่างที่เรามี คำว่าความเชี่ยวชาญนี่แหละครับพลเอกแดนเคลประธานเสนาธิการทหารร่วมได้ขยายความว่ามันคือการใช้ non-kinetic effect หรือการโจมตีที่ไม่ใช้กำลังทางกายภาพทำลายล้างอธิบายความง่ายๆก็คือไม่ใช้กำลังทหารนั่นเองแต่เป็นการใช้ Cyber Command Cyber Command และก็ Space Command เข้าไปจัดการระบบป้องกันของศัตรูให้เรียบร้อยก่อนที่ทหารจริงๆจะก้าวเข้าไปซึ่งก็คือหน่วยที่หนึ่งร้อยหกสิบ Delta Force แต่รู้ไหมครับท่านผู้ชมครับการจะดับไฟเมืองหลวงขนาดใหญ่ของประเทศหนึ่งๆได้นี่นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆในวันสองวันแต่มันต้องเริ่มวางแผนกันเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นปีท่านผู้ชมครับในวงการทหารและการข่าวมีคำศัพท์หนึ่งที่เรียกกันว่า Initial Access หรือว่าการหาทางเข้าประตูบานแรกกรณีของเวเนซุเอลาก็เหมือนกันท่านผู้ชมประตูบานแรกมันไม่ได้ถูกพังด้วยชะแลงไม่ได้ถูกทุบด้วยค้อนแต่คือการเปิดด้วยคนท่านผู้ชมมีรายงานยืนยันนะครับว่า ซี ไอ เอ นี่แหละครับมีแหล่งข่าวที่ฝังตัว ลึกในรัฐบาลเวเนซุเอลา ข้อมูลที่ได้มานั้นละเอียดในระดับที่น่าตกใจ พลเอกแดนเคลบอกว่าพวกเขารู้กิจวัตรของนิโคลัสมาดูโรเป็นอย่างดี ละเอียดถึงขนาดรู้ว่าสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเขาชื่ออะไร ทำไมข้อมูลสัตว์เลี้ยงมันถึงสำคัญท่านผู้ชมครับ ก็เพราะว่าในโลกของความปลอดภัยทางไซเบอร์นี่แหละครับ รหัสผ่านส่วนใหญ่ของคนส่วนใหญ่ มักจะวนเวียนอยู่กับสิ่งที่พวกเขารักไม่ว่าจะเป็นวันเกิดลูกนะครับ วันครบรอบวันแต่งงาน หรือว่าชื่อสุนัขตัวโปรด และนั่นก็คือรหัสผ่านของประตูบานแรก แม้ว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านี้แหละครับ แต่ท่านผู้ชมครับมันก็คือกุญแจดอกสำคัญที่แฮกเกอร์เนี่ยแหละครับใช้ในการเดารหัสผ่านหรือว่าใช้เทคนิคทางจิตวิทยาเพื่อหลอกถามข้อมูล เมื่อได้ข้อมูลจากคนในหรือที่เรียกว่า HUMINT มาแล้วเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หน่วยงานอย่าง เอ็น เอส เอ ก็จะเริ่มกวาดสัญญาณสื่อสารทั้งหมดนะครับเพื่อวาดแผนผังโครงสร้างสั่งการของกองทัพเวเนซุเอลาใหม่หมด ลองจินตนาการภาพว่าพวกเขานี่แหละครับสามารถมองเห็นเส้นใยแมงมุมที่เชื่อมต่อกันทั้งประเทศ ใครพูดคุยกับใครนายพลคนไหนสั่งงานผ่านวิทยุคลื่นความถี่เท่าไหร่นะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนควบคุมประตูเขื่อน หรือว่าคอมพิวเตอร์เครื่องไหน ควบคุมระบบจ่ายไฟสหรัฐใช้เวลาหลายพันชั่วโมงท่านผู้ชมครับในการนั่งแกะรอยสิ่งเหล่านี้ จนรู้จักระบบบ้านของศัตรูดีกว่าเจ้าของบ้านเสียอีกท่านผู้ชมครับและนั่นนำไปสู่การโจมตีระลอกแรกที่เปรียบเสมือนการซ้อมใหญ่และได้เกิดขึ้นก่อนปฏิบัติการจริงที่จะเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่มันเกิดขึ้นกับหน่วยงานบริษัทน้ำมันแห่งชาติของเวเนซุเอลาเอง นั่นก็คือบริษัท พี ดี วี เอส เอ นะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมามันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ถูกมองข้ามแม้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยครับหน่วยงานของอเมริกากำลังทดสอบระบบปฏิบัติการครั้งใหญ่อยู่ ซึ่งตอนนั้นนี่แหละครับระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่แห่งชาติมันล่มสลายนะครับไม่ใช่แค่ใช้งานไม่ได้นะครับแต่ข้อมูลมันถูกลบหายไปเกลี้ยง หลายคนเข้าใจว่านี่คือแรนซัมแวร์หรือว่าไวรัสเรียกค่าไถ่ทั่วๆไปที่เรารู้จักกันดีแต่ความเป็นจริงแล้วมันน่ากลัวกว่านั้นท่านผู้ชมครับผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าสิ่งที่โจมตี พี ดี เอส เอ มันก็คือ Wiper Malware ความแตกต่างของ Ransomware คือคือมันจะล็อกไฟล์ของเป้าหมายเพื่อขอเงิน แต่ Wiper เนี่ยแหละครับมันมีหน้าที่เดียวนั่นก็คือเผาและทำลายข้อมูลทิ้งให้หมด มันคือการทำลายล้างเพื่อตัดแขนขาไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับบริหารจัดการทรัพยากรได้ เหตุการณ์นี้มันถือเป็นการทดสอบระบบและเป็นการบอกไกลๆว่า เราเข้ามาในบ้านคุณได้แล้ว และเวเนซุเอลาเองก็ไม่คาดไม่ถึงเหมือนกัน และไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันว่าเวเนซุเอลาจะเจอปฏิบัติการครั้งใหญ่ขนาดนี้ ทีนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องท่านผู้ชมครับ ในคืนปฏิบัติการจริงนี่เลยครับ เป้าหมายหลักมันก็คือทำให้กองทัพเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับเป็นอัมพาตและสิ่งสำคัญที่สุดของกองทัพสมัยใหม่ นั่นก็คือไฟฟ้าและสายตา เรามาดูเรื่องไฟฟ้ากันก่อนท่านผู้ชมครับ ระบบไฟฟ้าของเวเนซุเอลามันก็คือระบบไฟฟ้าทั่วไปทั่วโลก คือการควบคุมระบบด้วยสิ่งที่เรียกว่า เอส ซี เอ ดี เอ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เอส ซี เอ ดี เอ ก็คือสมองกลที่คอยสั่งการเปิดปิดสวิตช์ไฟขนาดใหญ่ตามโรงไฟฟ้า ตามแหล่งจ่าย ตามสถานีสับเปลี่ยน สถานีจ่ายไฟต่างๆ ถ้าเผื่อเราสามารถควบคุม เอส ซี เอ ดี เอ ได้เนี่ยนะครับ ก็ควบคุมแสงสว่างทั้งเมืองได้นั่นเอง แต่การจะเจาะระบบนี้มันก็ไม่ง่ายท่านผู้ชมครับ เพราะว่าปกติแล้วระบบนี้นี่นะครับ มันมักจะไม่ต่อกับอินเทอร์เน็ตโดยตรง หรือที่เรียกว่า Air Gapped นี่แหละครับ แต่ด้วยบทเรียนจาก Stuxnet และการแทรกซึมที่เตรียมการมาอย่างดี ผู้ปฏิบัติการไซเบอร์ของสหรัฐสามารถเข้าถึงระบบควบคุมนี้ได้สำเร็จด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตามนะครับ พวกเขาไม่ได้แค่สั่งให้สับคัทเอาท์ลงเฉยๆ แต่พวกเขา น่าจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Living off the land นี่แหละครับ คือการใช้เครื่องมือที่มีอยู่แล้วในระบบของเหยื่อเอง เข้ามาโจมตีเหยื่อทำให้โปรแกรมป้องกันไวรัสจับไม่ได้ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการทำงานปกติของผู้ที่ดูแลระบบนั่นเอง ในเวลาหนึ่งนาฬิกาหนึ่งนาทีตามเวลาสหรัฐนี่แหละครับคำสั่งถูกส่งไปยังระบบ พี แอล ซี หรือว่าตัวควบคุมอุปกรณ์ปลายทาง ให้เปิดวงจรไฟฟ้าเพื่อตัดไฟโซนตอนใต้ของกรุงกอรากัสทั้งหมด ในขณะเดียวกันหน้าจอห้องควบคุมอาจจะยังโชว์ว่าไฟยังจ่ายปกติกว่าเจ้าหน้าที่เวเนซุเอลาเนี่ยครับจะรู้ตัวว่าไฟฟ้าดับจริงๆก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยแหละครับหันมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วจึงเห็นว่าเมืองมันมืดสนิทเหมือนในหนังฮอลลีวูดไหมท่านผู้ชมแต่นี่คือมันคือเรื่องจริงนอกจากจะตัดไฟแล้วพวกเขายังเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ต่างๆของระบบไฟฟ้าเช่นค่าแรงดันไฟฟ้าหรือว่าค่าความถี่ทำให้พอเจ้าหน้าที่เนี่ยครับพยายามที่จะกู้ระบบขึ้นมาเมื่อสับสวิตช์กลับคืนมาระบบมันก็ป้องกันตัวเองเพื่อความปลอดภัยก็ตัดไฟซ้ำอีกเพราะว่าค่ากระแสไฟมันไม่เสถียรนี่คือเทคนิคที่ถอดแบบมาจากมัลแวร์ Industroyer ที่รัสเซียเองเลยครับเคยใช้ถล่มนะครับโครงการไฟฟ้าของยูเครนจนดับทั่วเมืองมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อไฟดับท่านผู้ชมครับตาของกองทัพก็เริ่มพร่ามัวแต่สหรัฐไม่ต้องการให้แค่พร่ามัวพวกเขาต้องการให้ตาบอดสนิทนี่ก็คือการมาของปฏิบัติการทางอากาศที่ไร้เสียง ท่านผู้ชมครับในปฏิบัติการวันนั้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบลำนี่แหละครับบินเข้าน่านฟ้าเวเนซุเอลารวมถึงโดรน stealth อาร์ คิว หนึ่งเจ็ดศูนย์ Sentinel นี่นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเรดาร์ของเวเนซุเอลาต้องจับสัญญาณได้รวมถึงเรดาร์จากจีนด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือ Electronic Warfare หรือว่าสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากเครื่องบิน อี เอ สิบแปด จี Globner เนี่ยเลยครับทำหน้าที่ยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความเข้มข้นสูงเข้าใส่จานเรดาร์ซึ่งมันก็มีทั้งแบบ noise jamming ก็คือส่งเสียงดังๆนี่แหละครับกลบสัญญาณจริงเหมือนที่เราตะโกนใส่หูคนอื่นจนเขาไม่ได้ยินเสียงรอบข้างรวมถึงระบบ deception jamming ก็คือการสร้างเป้าลวงขึ้นมาเต็มจอเรดาร์มันทำให้ฝ่ายป้องกันสับสนว่าอันไหนคืออันจริงอันไหนคืออันหลอกนะครับกลายเป็นภาพลวงตานอกจากนี้ยังมีการโจมตีระบบ จี พี เอส ซึ่งกองทัพสมัยใหม่นี่แหละครับก็พึ่งพาในการนำทางระบุตำแหน่ง Space Command ของสหรัฐนี่แหละครับใช้เทคนิค จี พี เอส Jamming และก็ Spoofing นี่แหละครับเพื่อหลอกพิกัดลองนึกภาพว่าเรากำลังขับรถตามพิกัดปกติในมือถือนี่แหละครับแล้วจู่ๆหมุดตำแหน่งของเรามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้ตำแหน่งของศัตรูนี่แหละครับทำให้ไม่สามารถระบุตำแหน่งของศัตรูได้อย่างแม่นยำในขณะที่ฝ่ายตั้งรับนี่แหละครับกำลังสับสนโอลหม่านทั้งมืดแปดด้านติดต่อกันก็ไม่ได้เรดาร์ก็ใช้งานไม่ได้นี่แหละครับกองกำลังปฏิบัติการพิเศษสหรัฐก็เจาะเข้าไปในตัวของนิโคลัสไปถึงตัวนิโคลัสมาดูโรได้อย่างง่ายดายและนำตัวมายังเรืออิโรจิมาเนี่ยครับจนเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการนี้มันไม่ได้จบลงแค่การจับตัวผู้นำแต่มันมีการทำสงครามข้อมูลหรือที่เรียกว่า information warfare ควบคู่ไปด้วยในโลกโซเชียลนี่แหละครับมันจึงมีการปล่อยข่าวลือข้อมูลลวงและมีการพูดถึงการใช้ เอ ไอ generate deepfake นี่แหละครับคลิปวิดีโอปลอมที่เนียนจนแยกไม่ออกซึ่งแอดมินเองก็พลาดจนได้เหมือนกันท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้ถูกใช้เพื่อสร้างความสับสนโอลหม่านให้กับประชาชนรวมถึงทหารฝ่ายสนับสนุนทำให้ไม่มีใครรู้ว่าสถานการณ์จริงมันเป็นอย่างไรจนกระทั่งทุกอย่างมันจบลงสิ่งที่เกิดใน Operation Absolute Resolve นี่แหละครับมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์การทหาร Amazon Threat Intelligence เรียกสิ่งนี้ว่า Cyber Enable Kinetic Targeting แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือการใช้ไซเบอร์เปิดตัวการใช้คือคือการใช้ไซเบอร์เนี่ยครับเป็นตัวเปิดให้กับการโจมตีทางกายภาพเมื่อก่อนนี่นะครับเราอาจจะมองว่าแฮกเกอร์ก็อยู่ส่วนแฮกเกอร์ทหารราบก็อยู่ส่วนทหารราบไปแต่กรณีนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าสองสิ่งนี้เนี่ยครับแยกกันไม่ออกจริงๆการรบในอนาคตนี่แหละครับแฮกเกอร์ก็จะเป็นคนกุยทางตัดน้ำตัดไฟตัดการสื่อสารปิดตาข้าศึกเพื่อให้ทหารราบนี่แหละครับเดินเท้าเข้าไปทำภารกิจได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่คือเป้าหมายของการโจมตี เราเห็นแล้วนะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เราใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าอินเทอร์เน็ต หรือว่าระบบโทรศัพท์ มันกลายเป็นสนามรบไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับพลเอกแดนเคลทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับ เขาระบุนะครับว่ามีความเป็นไปได้เสมอที่เราจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจประเภทนี้อีกครั้ง นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่ปฏิบัติการครั้งแรก และไม่ใช่ปฏิบัติการครั้งสุดท้ายท่านผู้ชม และมันอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนที่ใดก็ได้ในโลกใบนี้ กรณีศึกษาของเวเนซุเอลานี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆท่านผู้ชมครับ ในวันที่โลกเชื่อมต่อกันด้วยระบบดิจิตอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ความสะดวกสบายที่เรามีนี่แหละครับ อาจจะเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุด แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเป้าหมายที่พลเอกแดนเคนทิ้งท้ายเอาไว้นั่นคือใครระทึกไหมครับท่านผู้ชมครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ